แข่งวิชาคณิตศาสตร์ครับ ข้อสอบก็ค่อนข้างยาก
มีข้อยากอยู่หลายข้อเลยครับ
ยากเกือบทุกข้อครับ
ถือว่ายากกว่า9สามัญ
ค่อนข้างยาก ตอนทำไปก็หัวใจเต้นแรงมาก
ข้อสอบมันไม่ใช่ข้อสอบแบบท่องจำอะครับ มันเป็นข้อสอบแนววิเคราะห์ ก็คือต้องหาข้อสอบแนววิเคราะห์มาทำบ่อยๆครับ
เป็นสถานการณ์จริงอะค่ะ มันไม่เหมือนที่เราเตรียมข้อสอบมาเท่าไหร่ เพราะมันต้องรีบ
มันเป็นข้อสอบที่แบบเกี่ยวกับชีวิตจริงครับ เกี่ยวกับชีวิตประจำวันทำให้เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้อย่างง่ายเลยครับ ถ้าสมมติเราทำได้
ทำไม่ทัน คิดไม่ออกครับ
กดดันมาก
ยากโคตรโคตร
ตื่นเต้นมาก
ได้อยู่ครับ
ยากเร็วท้าทายค่ะ
สู้ชีวิตค่ะ
กดดันมากครับ กดดันมาก
ก็พักผ่อนให้เพียงพอนอนเยอะๆค่ะ การนอนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากทดสอบความรู้ของตัวเองหรือว่าอยากได้เกียรติบัตรกลับบ้านไปเนี่ยก็มาสมัครกันได้นะคะ ก็ข้อสอบก็ทำได้ค่ะถ้าอ่านมา สู้ๆค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ